ไม่อยากทานยาลดไขมันทั้งชีวิตนะครับ ต้องรู้ 3 ข้อนี้ ข้อที่ 1 เลยคือ ยาลดไขมันส่วนใหญ่ไม่ได้กำจัดไขมันออกจากร่างกาย เวลาที่เรารับประทานยาลดไขมัน ยาลดไขมันจะย้ายไขมันเราในเส้นเลือดไปไว้ในตำแหน่งอื่นเช่นที่ตับเป็นต้น ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นไขมันในเลือดสูงอย่าชะล่าใจไป กินยาลดไขมันแล้วไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลแล้ว ปรากฏว่าไขมันลดลงแต่ไม่ทำอะไรระวังนะครับ จะเจอไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นทุกปีควรตรวจไขมันพอกตับ และควรจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะอย่าลืมว่าถ้าไขมันอยู่ที่ตับ ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย เพื่อเบิร์นมันออกมันก็จะพอกไปเรื่อยๆ แล้วกลายเป็นไขมันพอกตับ และบางคนอาจจะกลายเป็นตับแข็งโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 2 การทานยาลดไขมันไม่ได้การันตีว่าเราจะไม่เป็นหลอดเลือดตีบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยระดับไขมันมันลดลงนะครับ จนถึงระดับปกติเพราะเรากินยา แต่คำว่าระดับปกติเนี่ยไขมันที่ลอยอยู่แม้ว่าจะเป็นระดับปกติ เมื่อเจอกับไขมันทรานจากในอาหาร มันก็จะสามารถไปเกาะหลอดเลือดและทำให้หลอดเลือดตีบได้เช่นกันดังนั้นเราควรจะต้องดูแลสุขภาพด้วย ดูแลอาหารที่กินไม่ควรมีแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็น เราไม่ควรอ้วนขึ้น รอบเอวไม่ควรเกิน 27 นิ้วนะ และเราไม่ควรกินเนยเทียมหรือว่าน้ำมันทอดๆต่างๆ หรือว่าแม้แต่โอเมก้า 6 เกินความจำเป็น ข้อที่ 3 คือความเครียดกระตุ้นให้ตับสร้างไขมันได้ ดังนั้นหมายความว่าบางคนเนี่ยของทอดก็ไม่กิน แป้งกับน้ำตาลก็ไม่กิน เอ๊ะทำไมฉันถึงมีไขมันในเลือดเพิ่มขึ้น เพราะจริงๆแล้วอะร่างกายของเราเนี่ยใช้คอเลสเตอรอลในการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆอยู่แล้ว ดังนั้นคอเลสเตอรอลมันมีประโยชน์ แต่เนื่องจากความเครียด หรืออาจจะเป็นจากพันธุกรรมเราเนี่ยกระตุ้นให้ไขมันในเลือดเพิ่มขึ้นกว่าค่าปกติของคนส่วนใหญ่ ดังนั้นใครก็ตามที่รู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะไขมันสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อย แต่ตัวเองยังไม่อยากกินยาทำยังไงดี ผมแนะนำว่าให้ลองออกกำลังกายเบาๆ วันละ 30 นาที คุมอาหารนอนพักผ่อนให้เพียงพอดูก่อน ครบ 3 เดือนลองไปตรวจเลือดซ้ำที่ว่าไขมันลดลงไหม ถ้าไขมันลดลงมาอยู่ปกติผมดีใจด้วย คุณไม่ต้องกินยา แต่ถ้าไขมันสูงนิดนึงแต่กังวล แต่ตัวเองก็ไม่อยากกินยากลัวว่าตับไตจะทำงานหนักกินยากลัวว่าจะเกิดไขมันพอกตับ ผมแนะนำว่าไปหาสารสกัดจาก Red Yeast Rice ก็ได้ ผมจะใส่ Red Yeast Rice เนี่ยเข้าไปในอาหารเสริมที่ชื่อว่า D-Core สามารถ inbox ถามแอดมินได้ว่า D-Core เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ โดยปกติเนี่ยองค์การอาหารและยาเขาจะให้รับประทานแค่ 1 เม็ด แต่โดยส่วนตัวผมลองรับประทานเองแล้ว และให้คนไข้ทานดูเนี่ยพบว่าการรับประทานวันละ 2 เม็ดเนี่ยช่วยลดไขมันได้ดีกว่านะครับ ดังนั้นโดยปกติผมก็เลยแนะนำว่าทานดีคอวันละ 2 เม็ดนะครับ ผ่านไป 1 เดือนแล้วเจาะเลือดดูเนี่ยระดับไขมันจะลดลงระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยบางคนที่ไขมันสูงไม่มากก็ทานดีคอตัวเดียว แต่ถ้าใครก็ตามทานดีคอแล้วไขมันลดลงแต่ยังลดลงไม่มากเท่าที่ต้องการแนะนำว่าให้หยุดดีคอแล้วไปทานยานะครับ เพราะยาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ สามารถกดติดตามผมได้ใน YouTube นะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งใน Facebook กด Follow แล้วกด See First แล้วทีมงานผมเนี่ยจะนำความรู้ดีๆแบบนี้ ส่งตรงถึงมือถือทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ